เพราะว่าแกเป็นคนแรงว่ารถอะไรตกตั้มมาตกมาตั้มมาไปหมดแล้วแกตั้ม
โอ้เจอแล้ว
สวัสดีครับน้องๆครับวันนี้พี่หินก็พามาอีกที่หนึ่งนะครับที่มีเจ้าคาบิก้อนนะฮะอยู่นะฮะก็ใครจะไปรู้ว่าที่เนี่ยมันจะมีเจ้าคาบิก้อนอยู่จริงๆนะฮะพี่เองก็มาวันนี้ขับรถมาท่ามกลางฝนตกนะฮะก็ทุลักทุเลมากครับผมฝนตกค่อนข้างเยอะมากนะครับแล้วก็วันนี้ก็พาหม่าม้านะครับและครอบครัวมาช้อปปิ้งนะครับในที่ที่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวก็จะเฉลยในท้ายคลิปนะฮะตอนนี้ก็พี่หินก็เดินรอบๆร้านอยู่นะครับเพิ่งมีสัญญาณเจ้า Nearby นะฮะซึ่งระบบเนี่ย work มากครับผมบอกจริงๆว่า work จริงๆนะฮะ ครับผมพี่เองก็เปิดมาปุ๊บเจอปั๊บรีบเลยครับไม่ต้องซื้อเลยครับออกมานอกร้านทันทีครับผมรอบๆข้างก็จะมีเจ้า เจ้า ฟุชิงิดาเนะนะฮะแล้วก็เจ้าเซนิเซนิกาเมะนะฮะ แล้วก็โผล่มาเมื่อกี้ก็เอ่อ ก็จะเป็นเอ่อเจ้าลิซาโดนะครับก็ไม่ได้สนใจเลยครับสนใจตัวเดียวก็คือคาบิก้อนครับผมตอนนี้ก็ nearby นะครับ เดินเดินอยู่รอบๆนะฮะ เอ๊จะไปด้านนู้นยังไงพี่ก็งงมากครับตอนนี้ในร้านอ่าในเห็นใน map นี่มันเห็นง่ายนะครับแต่ว่าในหน้าร้านที่พี่เห็นเนี่ยมันแทบจะไม่รู้เลยว่ามันอยู่ตรงไหนนะฮะหลงทิศอยู่นะครับตอนนี้นะฮะก็กำลังเดินรอบๆข้างอยู่นะครับตอนนี้ไปด้านข้างของร้านนะฮะอันนี้ก็สำรวจนะครับมันเป็นน้ำพุนะครับผมตรงนี้นะฮะ ก็พี่ก็เดินมาอยู่นะครับรอบๆข้างนะฮะ อ้าว
เฮ้ย หาย
มันหายไป มันหายไปนะฮะ โอ้ เหตุการณ์นี้ ไม่ work เลยครับเหตุการณ์นี้แย่มากครับอ้าวกลับมาแล้วครับอันนี้
ไอ้อ้วนอย่าเพิ่งหาย
กลับมารีบเลยครับถ้ากลับมาเนี่ยอย่างหนึ่งนะครับให้รีบกดระบบ nearby นะฮะมันสามารถที่จะ ล็อกไว้อยู่สักระยะหนึ่งนะฮะแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้กดเนี่ย หรือว่า cancel ไปอีกสักแป๊บหนึ่งเนี่ยมันจะ refresh ใหม่แล้วมันจะทำให้ไม่เจอนะฮะอันนี้พี่ก็เริ่มเดินเข้ามาใกล้นะฮะสังเกตนะฮะ nearby เนี่ยถ้าเป็นตัวแรกนะเพิ่มขึ้นมาในอยู่ข้างหน้าด้านซ้ายสุดนะฮะก็แสดงว่ามันเข้ามาใกล้แล้วอ่ะเจอแล้วนะครับ
โอ้เจอแล้ว
เจอแล้วโอเคเจ้า Snorlax นะฮะ โอ้ค่า ซี พี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด นะฮะก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับคงไม่ได้ใช้บอลแดงนะฮะพี่เอาราสเบอร์รี่ให้
เจอคาบิก้อนตัวที่สอง
รับประทานก่อนนะครับอันนี้ประเคนเลย อ่าเรื่องที่สอง ขาดไม่ได้ครับเจ้าอัลต้าบอลนะฮะตอนนี้พี่มีอยู่ห้าอันนะครับลุ้นมากเลยว่าจะจับได้หรือเปล่านะครับ เสี่ยงมากนะครับ อย่างน้อยก็คือเจ้าเจอคาบิก้อนเนี่ยต้องเจอต้องเก็บสะสมไว้นะฮะก็คืออย่าให้ขาดนะฮะอัลต้าบอลนะฮะแล้วก็เกรสบอลเนี่ยมีความสำคัญมากแล้วก็ราสเบอร์รี่นะฮะมีความสำคัญจริงๆนะฮะอันนี้ลูกที่สองนะครับผม ลุ้นนะครับว่าได้ไม่ได้ โอ้ my god ได้แล้วนะครับก็ชะ ตัวที่สองครับ Snorlax มาแล้ว มาดูกันนะครับว่าโอ้ โอ้ Hyper Beam นะฮะ
Hyper Beam
หนึ่งร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพัน เอ่อ โทษทีครับ หนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะแล้วก็เป็น Suttery ด้วยครับนะฮะ
นี่ด้วย โอ้โห สุดยอด
พี่ก็ marking ไว้ก่อนนะครับ เป็นตัว B นะครับ ตรงนี้ดีมากเลยครับ อ่า นี้จับจับได้แล้ว ตัวอื่นก็ เอ่อ ไม่สำคัญแล้วครับ อันนี้ก็จับเล่นๆแล้วครับ อันนี้จับให้ดูนะฮะ ในหน้าร้านนะครับผม อ่า นี่กาซิตี้กาเมะนะครับ อ่า จับไปแล้วนะครับ ก็ชะนะครับ เก็บไว้ก่อนนะฮะ ซึ่ง Gen สองเนี่ย ต้องเก็บไว้เยอะๆนะครับ มีการ ปรับระบบนะฮะใหม่นะครับ ในส่วนของ Gen สองเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเยอะเยอะมากนะครับ แล้วก็เจ้าคุคุชิงิดาเนะนะฮะ ก็เก็บมาอีกตัวหนึ่งครับ เพราะพี่กำลังจะเตรียม อีโว อ่า อีกตัวหนึ่งนะครับผม อ่ะ ตรงนี้จับยากนะฮะ ออกเป็นอัลต้าบอลนะฮะ ถ้าเห็นวงกลมสีแดงเนี่ยแสดงว่ามันค่อนข้างจับยากนะฮะ ก็อ้าวหลุดยังหลุดครับผม เสียดายบอลมากนะครับ อันนี้ก็ราสเบอร์รี่นะครับ มาตั้ง อ่า สี่ร้อยสิบเก้า นะฮะ อ้าว โอ้พลาดไปได้ไง เสียดายของ อ่ะ หมดแล้วนะฮะ นี่ลูกสุดท้ายได้ไม่ได้ครับ มาดูกันครับ ตึ๊บ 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 อ่า ก็ฉะได้แล้วนะครับ นี่ โอเค นะฮะ ในการจับเนี่ยอย่าลืมนะครับ ปั่นบอลนะฮะ แล้วก็ พี่ก็มาจับคาบิ อ่า คาเตอร์บีนะฮะ อีกตัวหนึ่ง อ่า พี่เปิดระดับออนไลน์ครับ ร้านขนมอ่าขนมบ้านโกไข่นะครับ
นี่ร้านโกไข่นะ
นี่ อาจจะไปรู้ว่ามันจะอยู่ที่นี่นะครับ มันอยู่ใกล้สนามบินนี้นี่เองนะฮะ พอจับได้แล้วนะครับ เป็นไงครับ ก็จะได้แล้วนะครับ มาหนึ่งตัวนะฮะ นี่ไง โอเคครับ ถึงเวลานะครับที่จะเอามาลองดูนะฮะ เจ้าคาบิก้อนนะฮะ ตอนนี้ก็พี่อินก็ยังอยู่ที่เดิมนะฮะ ร้านโกไข่นะครับ ก็เดี๋ยวก็จะนำเจ้าคาบิก้อนมาทดลองดูว่าไอตัวที่จับเนี่ยเป็นยังไงนะฮะ เจ้ายิมตัวนี้เป็นยิมเลเวลแปดนะฮะ โอ้โห ไม่ธรรมดาแข็งเหมือนกันนะฮะ ก็ ลองดูนะฮะว่า พี่อินก็จะเอา ตัวขุนพลที่พี่มีอยู่นะฮะ มาลองตีดูนะครับสำหรับตียิมเดียวกันนะครับ ในตัวนี้นะฮะ ยิมเลเวลแปดก็จะมีเจ้า ไคลอสนะฮะ เจ้าไซดอนนะฮะ นัสซี่นะครับไคริวนะฮะ มีเจ้า Snorlax อยู่ด้วยนะครับ โอ้เยอะมาก ตัวนี้ก็คือ ถ้าจะตีหรือว่าอัพเลเวลก็โอเคนะครับ แต่ถ้าเป็นสีอื่นนี่ก็เหนื่อยนิดนึงนะครับ ในการตีเลเวลแปดนี่นะครับผม โอเค นั้นพี่จัดทับก่อนนะครับว่าเป็นตัวไหนนะครับ อืม อ่าเดี๋ยวพี่ก็จะเอาเนียโรบอนนะฮะเนียโรบอนเนี่ยตัว fighting นะครับผม เข้ามาด้วยแล้วก็ ต้องการธาตุไฟนะครับ ผสมผสานระหว่างธาตุน้ำนะฮะ แล้วก็ธาตุดินเข้าไปนะครับอ่ะอันแรกพี่ก็จะไม่เอา Snorlax ก่อนนะฮะเอาเจ้าไรชูมาตีดูก่อนนะครับผม มาแล้วนะครับตีนะครับไม่ super effective นะครับก็มีผลมากนะครับดูนะครับดูดูนี่นี่นี่นะครับ ดูพลังครับค่า ซี พี ลดลงต่ำเลยนะฮะเห็นไหมฮะ ตีเจ้า Gyarados นะฮะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง ลองดูนะฮะโอ้ยสวนกันอืมพลาดนิดเดียวนะฮะโอ้โหไม่น่าเลยนะครับไม่ตายไม่นะครับ เอาเจ้าลิซาดอนมาฮะ ลิซาดอนมาตีนะฮะ ลิซาดอนมาตีนะครับตีนี่สวนนะฮะตีเข้าไปครับใช้หางฟาดเข้าไปนะฮะตัวนี้นะฮะลิซาดอนนะครับ นี่ชนะครับผมนี่ ตีสวนนะฮะเอาตัวที่สองนะครับเจ้าไคลอสนะฮะ แล้วไคลอสที่ใช้ท่าไม่ตายไปนะฮะแต่ก็ลดน้อยเหมือนกันนะฮะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ super effective นะฮะตรงนี้ใช้ได้นะครับ พี่ก็ตีก่อนเลยครับโอ้ยโดน นี่ โอ้เจ้าไคลอสนะฮะท่าไม่ตายมัน โอ้โดนอีกแล้วนะฮะโอ้ยนี่แต่ว่าก็หลบได้นะครับนี่ super effective นะฮะ แต่เขาตีกลับมาเนี่ยเออไม่ไม่ไม่ค่อยมีผลนะครับผม ดูนะฮะโอ้ย อ้าวตัวของพี่หายนะครับโอ้ดูนะครับมันแฮงก์ประจำครับประมาณนี้นะ โอ้ยโดนสองทีไปเลยฮะร่วงนะฮะโดนเจ้าไซดอนนะฮะ ไม่เป็นไรครับพี่ก็จะเอาเจ้าอ่าชาวอ่าชาวเวอร์นะครับตัวชาวเวอร์มาตีนะครับผม นี่นี่ นี่นี่นี่ปนทำไมนะครับตรงนี้โอ้ยโดนโอ้โหเกือบไปนะฮะ ไม่ Hydro Pump นะฮะ หนึ่งทีนะครับผม โอ้สำหรับการอืมเจ้าไซดอนเนี่ยการตีเนี่ยของมันค่อนข้าง ค่อนข้างหนักนะฮะ ค่าของมันนะฮะ super effective นะฮะตัวนี้ โอ้ยโอ้ยดูท่ามันครับอืม Hydro Pump นะฮะนี่ โอ้ท่า Earthquake มันนี่น่ากลัวมากครับผม อันนี้เจ้าเนสซี่นะฮะ
จ้องเนี่ย
ต่อมาเนสซี่เดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยนตัวก่อนนะครับเป็น เอา นิโดคิงเข้ามานะครับดูนะครับนิโดคิงนะครับ
ไม่ตาจันเหรอ
นี่นะครับนี่นี่ super effective เหมือนกันนะฮะนิโดคิงนะครับ
แม่ไงตาจันปุ่นปุ่นปุ่นเสียเราคอคอนนะ
นี่โอ้ยโดน
โย ซีโอ
เนสซี่พลังมัน ตัวนี้ <laughs> สุดๆจริงครับ นี่ก็เอาเจ้าเกียร์ดอสมานะฮะกัดเข้าไป
ไล่กันไล่กันไล่กัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายแล้ว โอ้ย พี่พยายามใช้นะครับ Twitter ไม่ทันฮะ
有ซีโอ
โอ้โหตายแล้วช้ามากเลยครับ เจ้า Gyarados ที่เพิ่งที่เพิ่งได้มาใหม่นะฮะ อีโวมานะครับ <laughs> เจ้าเนียวระบอลนะครับ ต่อยเข้าไป ต่อยเข้าไปนะฮะ แต่ก็ไม่มีผลนะครับ นี่ โอ้โห แต่ว่าเขาตีกลับมานี่มีผลเยอะมากครับ อืม แย่แล้ว แย่แล้ว ยังไงดีเนี่ย เหลือไม่กี่ตัวแล้วฮะ โอ้โห โอ้ย ตายครับ โอ
โย้
ย โอ้ยังอยู่ครับ ชาวเวอร์ยังอยู่นะฮะ อีวียังอยู่ เอ่อ เจ้าชาวเวอร์ยังอยู่นะฮะ แพ้นะครับในส่วนตรงนี้นะครับผม โอ้ ยิม ไม่เป็นไรครับ ก็ตียิมเดียวกันครับ ถือว่าเป็นการฝึกนะฮะ เอ่อ พี่ก็ขอเปลี่ยนนิดนึงฮะ ตัว Gyarados เพิ่งได้มานะครับ
โย
พี่เพิ่งอีโวมาใหม่นะครับ ก็ลอง ลองมาตีดูก่อนนะฮะอันนี้ไรชูนะครับ
ไปก็เลี้ยวไงไง
แล้วก็
อ๋อ
เจ้า ลิซาดอนนะฮะ
เดียว多得嘛？
อ๋อ ยังมีเจ้าคาแม็กอยู่นะฮะ
ผู้ใหญ่
<laughs> ลืมไปเลยครับ ไม่ได้ชุบชีวิตมันไว้นะฮะ คือเอาไปวางไว้ในยิมอื่นนะฮะ ก็เห็นไหมครับ มันจะมีอยู่สามสีนะ ที่เป็น สีของมันนะฮะ ก็จะมีสามเลเวลในส่วนของนี้นะฮะสีชมพูตรงนี้ก็
作規模誒，
ก็จะฉีดในส่วนของรักษาเนี่ย แค่ปานกลางนะฮะ ตัวถัดมาเนี่ยก็เป็นสีทองสีทองหรือสีเหลืองไม่แน่ใจนะ
哦，你冇喲，
ก็ มีการรักษาก็คือมีค่าในการรักษาเนี่ยประมาณ
啊，
เพิ่มเพิ่มขึ้นมาเยอะขึ้นมาหน่อยหนึ่ง แต่สีสุดท้ายเนี่ย สีสุดท้ายเนี่ยมันออกสีชมพูเห็นไหมฮะ
好作啊，好作好先作，
สีชมพูหน่อยหนึ่งเนี่ยก็คือฉีดเข้าไปเนี่ยมีผลเยอะมาก
嗯，
ก็คือรักษาเนี่ยคือเต็มแม็กเลยฮะ
你冇啊，
เต็มหลอดเลย นะฮะ ก็ถัดมานะครับ อ่า
哦，
ไม่มีแล้วนะครับ ตัวที่ อ่ามีอีกไหมอ่าพี่ขอ
哦，就哦，
เพิ่มพลังก่อนนะครับ ในส่วนของนี้นะฮะ
買啲划算啊，呢個是是得
เอาให้เต็มเลยนะครับ เนโรบอนนะฮะ แล้วก็
買裝啲錢錢唔多啊嘛，
เกียร์ดอสนะฮะ อ่ะ ยกที่สอง พี่ขอจัดทัพใหม่นะครับผม
係咩？
นะต้องเปลี่ยนนะฮะ
嗯，我你叫咩來？
สายฟ้านี่ยังคงเหมือนเดิมนะครับเพราะตีได้
你啊，
มีประสิทธิภาพ พี่จะเอาเจ้า ตัวที่ได้มาใหม่นะครับ
嗯，
เจ้าคาบิก้อนนะฮะ แล้วก็
啊，菜位啊，菜藝位啊，
ลากลงมาหน่อยนึง
啊，係啊，
อืม เดี๋ยวจัดทับนะฮะ
嗯，係啊，
เวลาจัดทับนี้ก็
激心，
เราดูในส่วนของธาตุที่
咩從乜嘢？
เราคิดว่า
誒，我嘅
สามารถที่จะ
問過啊，
ต่อกรกับมันได้นะครับแม้จะไม่ค่าซี
咩藝
พีต่ำแต่ว่า
藝同藝你去作啊？
ถ้าเกิดเรารู้ว่า เอ๊ะ ธาตุนี้ไม่ถูกกับธาตุนี้นะครับ
啊，係啊，
ธาตุนี้แพ้กับธาตุนี้ เราก็สามารถที่จะตีได้
冇厲害啊，
มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับแม้จะพลังต่ำก็ยังสู้ได้นะฮะ อย่างเช่นพี่เอาไรชูมาตีนะครับค่าพลังถึงค่า ซี พี ของมันถึง สองพัน นะฮะแต่พี่ก็ยัง
啊，胖胖的
พอสู้ได้นะครับเดี๋ยวมาดูยกสองนะครับพี่เจ้าไรชูแล้วก็เอาคาบิก้อนเข้ามาแทนนะครับผม นี่นะครับนี่นะครับดูนะฮะ เป็นไงครับดูครับ super effective นะฮะ นี่ตีสวนเลยนะครับผมนี่ตีสวนมันกัดตามมานะฮะนี่ ตีเข้าไปนะครับตีเข้าไปยกนี้คงไม่พลาดนะฮะ ยกที่แล้วเนี่ยพลาดพลาดไปนะครับผม ว่าโมแต่ใช้ท่าพลัง Thunder อยู่ฮะนี่ตีเข้าไปนะ หลบได้นะโอ้หลบได้โอ้โห Thunder กลับไปนะครับ นี่กลับไปนะฮะโอ้เราต้องตีเพิ่มอีกทีนึงครับนี่นี่ตีโอ้โหเกือบไปนะฮะ มานะครับไอ้เจ้าไคลอสนะฮะ ไคลอสก็ตีเหมือนกันครับไม่มีผลมากนะครับพี่ขอเปลี่ยนเป็นนี่ เอาคาบิก้อนขึ้นมาเลยครับนี่ดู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 ท่ามันนะฮะ
哇，我长，我出来很快诶，
นี่นี่ท่ามันนะครับ
哇，我很好来的。
เร็วมากนะฮะเจ้าอ้วนตัวใหม่เนี่ยครับ เป็นไงครับโอ้โหเขาตีกลับมาเนี่ยแทบไม่มีผลกับพี่เลยนะฮะ ก็คืออ่าดูพี่เอาชาวเวอร์มาลองตีดูอีกทีนะครับผม นี่นี่โอ้โห โดนโดนนะฮะนี่ตีเข้าไปนะครับ ตีเข้าไปตีเข้าไปนี่ โอ้โดน submission ไปนะครับนี่นี่ นี่ตีเข้าไปนะฮะ ชนะครับผม ชนะสองเลยนะครับโอ้มาตัวเจ้าไซดอน ตัวนี้แข็งโป๊กมากเลยครับเจ้าตัวนี้นะฮะ ส่วนพี่ก็อีโวมาได้หนึ่งตัวนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ถือว่าดีมากนะครับ ไม่ได้อ่า Earthquake นะฮะไม่ได้ท่า Earthquake มา อืม
是放那个袋子猫，
อันนี้ครับตีนะครับโอ้โห สวนไปปุ๊บไม่ได้โอ้โห Hydro Pump โอ้ยโอ้ยโอ้โหเกือบหมดหลอดโอ้พระเจ้า
来他们来他们，
เกือบไปนะครับโอ้โหเกือบหมดนะฮะ นี่นะครับ โอ้ตายนะโอ้โหออกมา อืม ถ้าอ้วนนะฮะ ถ้าอ้วนมาตีแทนนะครับนี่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 ตีตีตีสวนเลยนะครับนี่ อ้วนปราบนะครับสามตัวนะฮะ อันนี้แนสซี่นะฮะตัวนี้แข็งโป๊กนะครับโอ้โหดูท่ามันเลยครับโอ้โหดูสองที โอ้โห นัสซี่น่าจะพลังการโจมตีมันเยอะมากเหมือนกันนะฮะดูนะการโจมตีมันหนึ่งครั้งเนี่ยทำเอาคาบิก้อนของพี่เนี่ยลดไปเยอะเหมือนกันนะฮะ ดูนะฮะ
嗯
โอ้โหโอ้โห ตีนะครับตีตีหลบตีโอ้โห นี่ Hyper beam อีกทีนะครับ ได้ไหมฮะ
ไอ้ปบี
beam โอ้โห นี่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 โอ้โหดูตัวนัสซี่มันครับตัวนี้ไม่ธรรมดานะฮะโอ้โหดูที่ครับ โอ้ยโอ้โหไม่ได้นะครับ
ยา
คาบิก้อนพี่แพ้ไปนะฮะ มาแล้วฮะ เกียราดอสของพี่นะครับ เจออีกตัวนึงครับไซดอน โอ้เหนื่อยเลยครับถ้าด่านนี้ผ่านไปนะ เหนื่อยจริงๆครับ อื้อหือพอผ่านเจอไซดอนไปเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะไปเจอไอ้เจ้าไคริวอีกนะครับผมยังไม่เจอไคริวเลยเนี่ย ตีทำไมครับ ตีทำไมครับ นี่กัดนะฮะ พี่ลองใช้ทวิตเตอร์สวน โอ้โห ไม่ได้นะฮะ โอ้โห สวนกับมัน โดนท่า นี่เนโรบอนออกลงนะครับผมมาเจอกับเจ้าไซดอนนะฮะ super effective นะฮะ ซึ่งพี่ลองมาเช็คค่า ไอ วี เนี่ยอยู่ประมาณ แปดสิบ กว่านะครับผม ซึ่งมีค่าค่อนข้างสูงเลยนะครับ แต่ว่าพี่ติดธุระนะครับ ก็คงตีได้ไม่หมดนะฮะ ต้องออกก่อนนะครับผม โอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการนำเจ้าคาบิก้อนนะฮะ เจอตัวเป็นๆนะครับ ใครจะรู้ว่ามันอยู่ที่นี่จริงๆนะฮะ ก็พี่เองก็นำมาฝากนะครับ แล้วก็นำมาเอาเจ้าคาบิก้อนเนี่ยมาลองตียิมนะครับ ในสีเดียวกันนะครับ ก็คิดว่าได้อะไรนะครับ สนุกๆนะครับผมเอ่อก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกๆไลค์ทุกๆแชร์ แล้วก็ทุกๆ Subscribe นะครับ อย่างไรแล้วก็อย่าลืมติดตามพี่หินนะครับ สองห้าห้า นะครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ